สวัสดีครับ กับชาวลัคนาหรือว่าราศีมิถุนกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นของเดือนกันยายน 2563 กันแล้วนะครับ ท่านผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีมิถุน สามารถที่จะดูได้อ้างอิงได้นะครับ หรือผู้ที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนก็คือระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ก็สามารถที่จะอ้างอิงจากคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ สำหรับราศีหรือว่าลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากชีวิตรูปแบบเก่าๆเดิมๆนะ ไปในลักษณะแบบ ที่มันต่างออกไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ ทั้งในเรื่องของการงานเองก็ตามในเรื่องของครอบครัวเองก็ตามนะ แล้วก็ในเรื่องของส่วนตัวด้วยนะครับ เพราะว่านะครับ หลักใหญ่ใจความจริงๆเดือนนี้ก็คือพระราหูนั่นเองนะครับ1ใน3ตรีเทพใหญ่นะท่านจะมีการยกย้ายข้ามราศีในรอบ18เดือนหรือก็คือประมาณ1ปีครึ่งนะครับ จากแต่เก่าก่อนนะครับก็ขอเท้าความเดิมนิดหนึ่งนะครับพระราหูซึ่งเป็นดาวสุภะนี่แหละของชาว มิถุนนะครับทับตัวนะครับหรือว่าทับลัคนาจุดเกิดของพวกเรานะครับ ดาวธาตุลมอยู่ในเรือนของธาตุลมอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะครับ ยึดตัวเองเป็นหลักไม่ค่อยที่จะมีกฎมีเกณฑ์กับตัวเองมากนักหรอกครับบางครั้งก็ตามใจตัวเองมากซะจนเกินไปลุ่มหลงอะไรก็ง่ายนะครับ ถ้าชอบอะไรหรือว่าสนใจอะไรขึ้นมาก็มักจะทุ่มเวลาหรือว่าความมุ่งเน้นในจุดๆนั้นอย่างไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลนะครับ ใจใหญ่เป็นนักลงทุนใจกล้ากล้าได้กล้าเสีย แล้วเป็นยังไงล่ะเสียจริงๆ นะครับนั่นก็เพราะว่าพระราหูไปอยู่ในเรือนของพระพุธนะครับเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน พุธอันตพาลวิวาทราหูนะเรื่องวาทกรรมเรื่องปากเสียงกับคนใกล้ตัวนี่แหละเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ หัวหน้าเจ้านายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โทษ พูดอะไรไปเขาก็ไม่รับฟังนะครับผิดไปเสียหมดเรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับกับอาการ <laughs> นะ เสมือนกับกระจกที่หล่นตกลงบนพื้นนั่นแหละครับทั้งแตกทั้งร้าวนะครับโอกาสที่จะประสานกลับคืนมาเหมือนเดิมนั้นยากมากๆดีสุดก็ได้แค่ประคับประคองสถานการณ์พอเอาตัวให้รอดผ่านไปเท่านั้นเองนะครับเรื่องราวสถานการณ์รอบๆตัวเองก็วุ่นวายจนบางครั้งเนี่ยมันก็น่าเบื่อหน่ายนะครับหลายๆอย่างทำไปลงทุนไปลงแรงไปนะครับมันก็หาความแน่นอนนั้นได้ไม่นะครับพระราหูบังตาพระพุธ พระเสาร์เล็งให้โทษนะครับสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่นะครับสิ่งที่เราคาดคิดมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราหวังนะครับแล้วก็ หลายคนก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับ เกิดความขัดแย้งกับฝั่งตรงข้ามหรือว่าคู่กรณีคนใกล้ตัวนะครับ บางท่านก็หนักขึ้นไปถึงกับมีคดีความกันเลยทีเดียวนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนรูปแบบของการทำมาหากินกันเลยนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ความวุ่นวายทั้งหมดมันเป็นมาตั้งแต่ต้นปี 62 แล้วนะครับ แต่พอผ่านเข้ามากันยานี้นะครับ 63 ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ ช่วงปักแรกของเดือนเนี่ยหรือว่าช่วงครึ่งแรกของเดือนนั้นยังคงเป็นช่วงที่ต้อง เฝ้าระวังนะครับของชาวมิถุนอยู่นะ อย่าพยายามขยับมากนะครับ หรือแม้แต่การตัดสินใจอะไรที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เลื่อนผ่านไปในช่วงปักหลังของเดือนจะเป็นการดีนะครับ โดยเฉพาะ 10 วันแรกของเดือนเนี่ยนะคือวันที่ 1 ถึงประมาณวันที่ 10 กันยายนเนี่ยนะครับ อาจจะบวกลบ 1-2 วันนะครับ ก็ระวังเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้อารมณ์นั้นยังแปรปรวนหัวก็ยังร้อนอยู่นะครับ ระวังเกณฑ์มีปากเสียงเหตุทะเลาะปะทะกันนะครับใช้กำลังกันด้วย หากเกิดขึ้นเราแพ้ทางเขานะครับ บอกเอาไว้ก่อน ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบกันมากๆนะครับข่มใจกันเอาไว้หน่อย ใจใหญ่กันเกินไปเหลือเกินนะครับเนี่ยคิดก็ไม่รอบคอบนะครับ ปากว่ามือก็ไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้แหละครับนะ เกณฑ์การอยากจะย้ายงานนะครับ อยากจะหางานใหม่ทำที่มันดีกว่านี้ตรงนี้มันวุ่นวายเหลือเกิน ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ยังคงต้องทนแบกรับความอึดอัดแล้วก็กดดันในเรื่อง ความคิดของตัวเองอยู่นะครับ แต่พอเลยผ่านข้ามเข้ามานะครับ หลังวันที่ 10 กันยายนผ่านไปแล้ว พระราหูท่านก็จะย้ายเข้าราศีพฤษภนะครับ สถานการณ์รอบๆตัวจะผ่อนคลายลงมากนะครับ เห็นไหม แค่ดาวดวงเดียวขยับชีวิตพลิกจากร้ายกลับมาเป็นดีเยอะมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดาวพระราหูนั้นจะเป็นเจ้าเรือนสุภาของพวกเรามิถุนก็ตามนะครับ แต่ว่ายังไงท่านก็เป็นดาวบาปประเคราะห์ที่ ให้ผลในด้านลบต่อดวงชะตาอยู่นะครับ การที่ท่านมาคุมลัคนาจุดเกิดเนี่ยมันทำให้ เหตุการณ์ด้านลบๆเนี่ยไหลเข้ามาในชีวิตของพวกเราค่อนข้างที่จะมากนะครับ ทั้งในเรื่องของความคิดเองก็ตามความวิตกกังวลเองก็ตาม ในเมื่อท่านย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ความวิตกกังวลต่างๆนะครับ ความกังวลต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ด้านลบๆ ก็จะถูกยกย้ายออกไปด้วยนะครับ แถมนะครับ ในเดือนกันยานี้มีดาวที่เข้าเกณฑ์ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับสำหรับชาวมิถุน นะณระคือโสโรวุโทชีโวสุโกเร่าสหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภานะครับ ดาวพระพุธนะครับ ดาวตัวตนดาววาสนาของชาวมิถุนได้นระอุดมเกณฑ์นะครับ ตลอดทั้งเดือนกันยายนเลยนะครับ ดาวพฤหัสก็เช่นกันนะครับ ดาวศุกร์นะครับมาช้าหน่อยนะครับประมาณปลายเดือนแต่ก็ยังได้เกณฑ์อยู่นะครับผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ด้านการงานหรือว่าเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของชาวมิถุนนั้นพอพระราหูย้ายออกไปแล้วนะครับหลังวันที่10กันยายนดาวพุธนะครับ ตัวตนของชาวมิถุนดาววาสนาจะกลับเด่นโชติช่วงชัชวาลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่ เคยทำอะไรลงไปนะครับลงทุนลงแรงหรือว่าทำความดีอะไรไปก็ไม่มีใครเห็นค่า จะกลับพลิกเปลี่ยนขึ้นมาแล้วนะครับจะเริ่มมีคนเห็นคุณค่าของเรา สถานการณ์ต่างๆที่มันเคยพลิกเปลี่ยนกลับไปกลับมาแล้วก็ความโลเลทั้งหลายนะครับจะเริ่มหดหายไป ตัวของท่านเองก็จะมีเหตุมีผลมากขึ้นนะครับมีหลักการในความคิดนะ ดาวพุธเด่นแถมยังได้เกณฑ์กับดาวพระศุกร์อีกนะครับเกณฑ์กับ พระราหูอีกโอ้ยเสน่ห์แรงเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเสน่ห์ทางวาจาคำพูดนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับกันยานี้ชาวมิถุน จะได้ดีก็เพราะปากของตัวเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังได้กุมกันอยู่ในเรือนของคู่ครองคู่หุ้นส่วนร่วมสัญญาร่วมลงทุนกันนะครับแล้วก็เล็งปลายหอกใส่ลัคนาจุดเกิดโดยตรงนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับเกณฑ์ความวุ่นวายในงานนะครับความเปลี่ยนแปลงในงานหรือว่าด้าน ความคิดการตัดสินใจนะครับอยากที่จะเปลี่ยนงานอยากที่จะไปงานที่มันเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้งานที่มันไม่อึดอัดแบบนี้นะครับก็ยังคงมีอยู่นะดังนั้นหากใครคิดแล้วก็ อยากจะย้ายงานนะครับก็มีโอกาสอยู่นะครับ แต่มันจะเป็นในลักษณะที่ต้อง ผ่านคนกลางนะครับต้องมีเพื่อนคอยติดต่อให้หรือว่ามีคนรู้จักข้างในคอยชักใยคอยคุยให้ล่วงหน้าไปก่อนนะครับถึงจะสำเร็จนะและจะไปได้ง่าย และก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับเดือนนี้นั้นวาจาเป็นเอกนะตัวของคุณนั้นจะมีเสน่ห์มากนะครับในด้านของคำพูดคำเจรจาแล้วก็เสียงนะครับทั้งต่อเพื่อนฝูงนะฮะคนรอบข้างหัวหน้าเจ้านายหรือแม้กระทั่ง เพศตรงข้ามก็ด้วยนะครับพูดอะไรไปขอความช่วยเหลืออะไรไปก็จะได้รับ การช่วยเหลือกลับมาแล้วก็ความร่วมมือจากอีกฟากฝั่งเป็นอย่างดีนะครับจากคนที่เคยไม่ถูกกันเป็นศัตรูกันก็อาจจะหันกลับมาเกื้อกูลกันก็ได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็เช่นกันจากเคยที่ ไม่ถูกชะตากับเราในเมื่อผ่านๆมานะครับก็จะหันกลับมามองเห็นคุณค่าของพวกเรามากขึ้นในช่วงเวลาวิกฤตนะครับ และก็พร้อมที่จะหันกลับมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ผลักดันเรานะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับที่คุณเคยคิดว่ามันเคยเป็นปัญหาต่อคุณณวันนี้นะครับหากคุณมองย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง คุณจะขอบคุณมันนะครับถ้าไม่มีมันวันนั้นนะครับตอนนี้เราคงไม่ได้มาอยู่ณจุดนี้นะครับ กลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมก็จะให้โชคให้ลาภนะครับให้ความสำเร็จแก่ตัวท่านเป็นอย่างดีนะครับติดขัดตรงไหนก็จะได้รับความช่วยเหลือนะ เอาละถ้ามาดูในเรื่องของการงานนะครับดาวพฤหัสก็คือดาวการงานของชาวมิถุนนะครับ ดาวพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแถมยังได้นระองค์เกณฑ์อีกนะครับอยู่ในเรือนของคู่ครองนะครับเล็งไปใส่ลัคนาจุดเกิดผมมองว่านะครับ การงานนั้นยังมีทำอยู่ตลอดนะครับยังมั่นคงอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะดูหนักๆเหนื่อยๆไปบ้างกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็ตามนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่ว่า อนาคตสดใสแน่นอนครับก็ต้องบอกอย่างนี้การที่ดาวพระราหูย้ายออกนั้นคุณจะมีความโชคดีและก็มีความบังเอิญหลายๆอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานแน่นอนครับในเดือนกันยานี้นะแต่จะเป็นความบังเอิญที่มันลงตัวพอดีพอดีนะครับ <laughs> แต่ว่าช่วงต้นเดือนนะครับดาวการงานยังคงถอยหลังอยู่นะครับก็คงจะยังเป็นช่วงที่วุ่นวายแล้วก็แก้ไขปัญหาเก่าๆที่มันค้างคากันอยู่นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานเดิมๆที่เราทำทิ้งเอาไว้ค้างคาเอาไว้ยังไม่เสร็จนะครับอาจจะได้หยิบยกขึ้นมาทำ ขึ้นมาแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับและก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงปักหลังของเดือนนะลู่ทางต่างๆไหลเข้ามานะครับไม่หยุดไม่หย่อนนะครับมีโอกาสได้ทำงานประเภทจ็อบเสริมหรือว่างานพาร์ทไทม์ด้วยนะครับอาจจะได้เดินทางบ่อยขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการเกี่ยวกับงานตลอดทั้งเดือนนั่นแหละครับไปไปมามา แล้วก็นะครับกันยานี้จะไม่เงียบเหงาเหมือนเดือนที่ผ่านๆมาหรอกครับมีผู้คนรอบข้างนั่นแหละเยอะแยะไปหมดนะครับบางท่านก็มีเพื่อนฝูงแวะเวียนเข้ามาหาอยู่บ่อยๆนะครับหรือว่าบางท่านก็เป็นช่วงที่จะได้กลับมาร่วมงานหรือว่าร่วมกิจกรรมกับครอบครัวคนในบ้านมากขึ้นนะครับคือมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะครับครอบครัวให้การสนับสนุนช่วยเหลือเยอะมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับงานที่ต้องใช้คำพูดโน้มน้าวชักชวนชักจูงนะครับหรือว่างานที่ค้าขายเกี่ยวกับของสวยงามนะครับหรือว่าอาหารการรับประทานนะครับ หรือว่าการได้ออกไปพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากๆนะครับเช่นพวกงานค้าขายหรือว่างานโฆษณาหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังนะครับก็จะเด่นมากๆนะครับจะนำเงินนำทอง สร้างรายได้ให้กับชาวมิถุนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ งานทางไกลอย่างต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็เด่นเช่นกันไม่แพ้กันเลยนะครับล้วนแต่จะนำพาราผลมาสู่ตัวท่านทั้งนั้นหรือแม้แต่งานที่เป็นงานราชการนะครับหากเดือนนี้มีการ สอบช่วงชิงนะครับ หรือว่ามีการได้ติดต่อเกี่ยวกับงานที่มันเกี่ยวข้องกับราชการก็จะเป็นผลดีต่อท่านนะครับ จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีเส้นมีสายช่วยคุณเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น ดาวพระศุกร์นะครับ ตัวแทนของการเงินการทองแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะครับได้ราชาโชคอยู่ในเรือนของการเงินนะครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดังราชา ไม่ต้องไปซื้อไปหาก็จะมาเองนะครับ <laughs> คือประกอบกับดาวพระอังคารนะครับ ซึ่งเป็นดาวโชคลาภลาภที่จะได้ผลที่จะมีนะครับ ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราศีเมษด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรือนราศีโชคลาภอีก โอ้เด่นมากๆนะครับฉะนั้นการเงินการทองในเดือนนี้นั้นค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวถึงแม้ว่าอาจจะมีรายจ่ายรอบตัวก็ตามนะครับ แต่มันก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับ เข้ามาเพิ่มจากหลากหลายช่องทางนะครับ ตลอดทั้งเดือนกันยานั่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงประมาณปลายเดือนนะประมาณวันที่ 21 ถึงประมาณวันที่ 28 กันยายนนั้น ก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังด้านการเงินให้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะใช้เงินเยอะอยู่ แล้วก็หมุนเงินไม่ทันนะครับ รายรับที่เข้ามามันก็ไม่ทันนะครับ อาจจะมีเกิดการติดขัดล่าช้าออกไป อาจจะทำให้การเงินช็อตได้นะครับ หรืออาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ จะเป็นช่วงที่ท่านทุกข์ใจแล้วก็อึดอัดใจเป็นที่สุดในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับ งานหนักงานเร่ง ทั้งงานราษฎร์แล้วก็งานหลวง นะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ เอ็นยึดปวดข้อตามกระดูกนะครับ แล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่มือแล้วก็เท้าด้วยนะครับ ถึงแม้ว่านะครับพระราหูจะย้ายออกจากลัคนาจุดเกิดแล้วนะแต่ว่าท่านก็ยังเอื้อมถึงดาวพระพุธซึ่งก็เป็นดาววาสนาดาวตัวตนของท่านอยู่นะครับ ก็จะมีความเครียดความวิตกกังวลนะครับ คิดไปเองถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดมีความวิตกกังวลอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ ระมัดระวัง นะครับ ปวดหัวไมเกรนนั่นแหละครับ ที่จะเป็นผลตามมา ทีนี้นะครับถ้ามาแบ่งเป็นช่วงๆดูนะครับ แถมให้อีกนิดหนึ่งนะ คือช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงประมาณวันที่ 10 กันยายนเนี่ยนะครับ ยังเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังในทุกๆด้านนะครับ ทั้งด้านการเงินถึงแม้ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินบ้างจากหลากหลายช่องทางนะครับ ก็ต้องระมัดระวังการเสียเงินโดยใช่เหตุด้วยเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ หรือว่ารายรับเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมเหตุสมผลนะครับทำให้ท่านมีความอึดอัดแล้วก็จุกจิกใจอยู่นะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยจากการเดินทางไปไปมาๆนะครับ แล้วก็การปะทะกับคู่กรณีเนี่ยนะครับสำคัญมากควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ การตัดสินใจอะไรต่างๆที่มันสำคัญก็เช่นกันนะครับ ก็ควรจะให้ชะลอออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าตัดสินใจในช่วงนี้นั้นไม่เป็นผลดีกับชาวมิถุนกันเลยนะครับ พอผ่านเข้ามาช่วงนะครับหลังวันที่10กันยายนไปแล้วนะครับคือช่วงนี้พระราหูท่านย้ายออกไปแล้วชาวมิถุนจะเริ่ม control แล้วก็ควบคุมปัญหาต่างๆได้มากขึ้นนะครับ แถมจะได้รับความช่วยเหลือในด้านต่างๆจากคนรอบๆตัวหรือว่าคนในครอบครัวแม้กระทั่งเพื่อนสนิทมิตรสหายเองก็ตามนะครับการงานจะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นตามมาอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับโดยเฉพาะในวันที่15ถึงประมาณวันที่17กันยายนนะครับ ใครที่ตกงานอยู่นะครับหรือว่ากำลังมองหาการมองหางานก็จะเริ่มมีวี่แววเข้ามาบ้างแล้วนะครับกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มสังคมที่เราเคยติดต่อก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนแจ้งข่าวหรือว่าประสานงานให้นะครับ พอเลยเข้ามานะครับหลังวันที่17ไปจนถึงวันที่19กันยายนนะครับก็จะมีโอกาสได้เดินทางได้หรือว่าได้ลงนามเซ็นเอกสารสัญญาหรือว่าไปตกลงในเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญบางอย่างบางประการนะครับที่มีความสำคัญต่อตัวชาวมิถุนเองนะครับบางท่านก็อาจจะได้งานในช่วงนี้ด้วยนะครับหรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเกี่ยวกับงาน อาจจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามาพบมาเจอนะครับ พอผ่านไปหลังวันที่19ไปจนถึงวันที่21 22กันยายนเนี่ยนะครับอาจจะได้มีการเดินทางนะหรือว่าได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราหรือไม่ก็หากบางท่านเนี่ยมีงานประจำทำอยู่แล้วก็อาจจะมีความคิด แปลกๆขึ้นมาอยากจะทำไอ้นู่นอยากจะทำไอ้นี่อยากจะทำงานเสริมทำรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาตามที่มีคนชักชวนให้ไปร่วมหุ้นลงทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังในวันที่21ถึง28กันยานั่นนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์การเสียเงินก้อนใหญ่โดยใช่เหตุอยู่ หากคิดที่จะลงทุนหรือว่าริเริ่มอะไรขึ้นมานะครับก็ต้องเผื่อทางหนีทีไร่ในเรื่องของ เงินเงินทองทองไว้ด้วยนะครับเพราะว่า เนี่ยพวกเราชาวมิถุนเนี่ยนะดาววาสนาตกพันธุเนี่ยนะมีความคิดความอยากที่จะได้ ทรัพย์สินใหญ่ๆ <laughs> อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านนะครับอาจจะมีการ เสริมเติมแต่งหรือว่าซื้อบ้านใหม่หรือว่าในเรื่องของรถด้วยนะครับอาจจะมีการอยากจะซื้อรถใหม่ก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ดูก่อนนะในช่วงนี้มันเหมาะสมหรือเปล่ามีโอกาสที่จะได้ครับแต่ว่า กระผมก็อยากจะแนะนำอยู่ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะได้ ของที่มีตำหนิอยู่หรือว่าเป็นของที่ชำรุดนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีหากตรวจสอบแล้วก็ ดูแน่ชัดแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะมีโอกาสที่จะได้อยู่นะส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับในเรือนของคู่ครองนั้นมันมีดาวบาปพระเคราะห์กับดาวศุภเคราะห์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่ปฏิปักษ์ต่อกันนะครับกุมกันอยู่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายคู่เกิดความท้อแท้ต่อกันนะครับมันมีความห่างเหินกันหรืออาจจะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะครับในบางคู่อาจจะต้องแยกกันอยู่ด้วยสาเหตุภาระหน้าที่ที่ต้องแยกกันทำนะครับหลายคู่ต้องทะเลาะมีปากเสียงกันเพราะ ปัญหาเรื่องรายได้เรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักนะครับก็ต้องให้ระมัดระวัง ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับหลังวันที่10กันยาผ่านไปแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาคุยพูดคุยถกเถียงถึงปัญหาเก่าๆหรือว่ามาเคลียร์คดีเก่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะก็อาจจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคู่ที่ ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะครับปลายเดือนนะครับประมาณวันที่18กันยาเป็นต้นไปก็จะเริ่มกลับเข้ามามีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับกลับเข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องการเรื่องงาน ให้แก่กันและกันมากขึ้นนะครับ ส่วนคนที่มีประเด็นในเรื่องของมือที่3นั้นนะครับซึ่งก็มีโอกาสมากๆนะ ที่จะมีเข้ามาทางชาวมิถุนด้วยล่ะ <laughs> เพราะว่าเสน่ห์ของคุณนั้นเดือนนี้แรงเหลือเกินนะครับมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะครับกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วหรือไม่ก็คุณนั่นแหละมีคู่อยู่แล้วแล้วมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยนะครับ จะด้วยที่คุณรู้หรือว่าไม่รู้ก็ตามแต่นะครับแต่ว่าดวงดาวท่านบอกอย่างนั้นก็ต้องเช็คให้ดีนะครับตรวจสอบให้ดีเสียก่อนเพราะว่าหากถลำลึกเข้าไปแล้วนะครับมันจะติดนึบอยู่นานเลยล่ะแกะออกยากนะครับแก้ไขยากมากๆอย่าคิดว่าแค่เล่นๆนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะครับประมาณวันที่21ถึงไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับมีโอกาสความลับจะแตกนะครับหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งหางจะโผล่ขึ้นมานะครับความยุ่งเหยิงวุ่นวายตามมา โอ้ยไม่จบไม่สิ้นนะครับก็ขอให้ดูแลให้ดีๆนะครับส่วนคนที่โสดนั้นนะครับมีโอกาสพบรักกับคนถูกใจอาจจะจากทางโลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะครับมีเกณฑ์มากๆหรือว่า มีพ่อสื่อแม่ชักนี่แหละนำพาเป็นตัวแปรให้นะครับถือว่าก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากอีกฝากฝั่งด้วยเช่นกันนะครับ เลือกให้ดีล่ะเวลาเข้ามาก็จะมาพร้อมๆกันหลายคนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปจนถึงการสร้างครอบสร้างครัวในวันข้างหน้ากันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังให้ดีนะครับพุธศุกร์เอื้อมถึงกันแถมยังมีอิทธิพลของพระราหูอีกนะคุณผู้ชายนะอาจจะไม่เป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นความโชคดีด้วยซ้ำไปแต่คุณผู้หญิงต้องระมัดระวังนะครับ มีโอกาสถูกรวบหัวรวบหางก่อนได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีโอกาสที่จะ ร่วมปาร์ตี้กันหรือว่าสังสรรค์กันเนี่ยบ่อยครั้งอยู่นะครับพวกของมึนเมาเนี่ยก็ดื่มพอประมาณนะครับเอาพอ ให้มันควบคุมตัวเองให้ได้ก็เป็นพอนะครับยิ่งด้วยแล้วนะเดือนนี้อารมณ์อย่างว่าของพวกคุณนั้นพุงพ่านกันเหลือเกินนะครับเอาบอกแค่นี้แหละนะครับเอาละถ้า ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะครับยังไงกับผมก็ขอฝากรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กันยานี้เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จากนี้ไปจนถึงนู่นละต้นปี 64 นะครับดาวใหญ่อีก2ดวงอย่างพระเสาร์กับพระพฤหัสก็ขยับเกาะเกี่ยวกันไปนะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ ดวงนั้นยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นหลายๆอย่างจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางขึ้นนะครับ กับผมก็จะพยายามเข้ามาบอกมากล่าวมาแจ้งมาเตือนก่อนล่วงหน้าอยู่เสมอๆนะครับ กันยานี้นะวาจาคำพูดเป็นเงินเป็นทอง เรียกทรัพย์ก็ได้เรียกเหนือก็ได้นะครับ <laughs> แต่อย่าเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันจะควบคุมไม่อยู่นะ รายได้เสริมนะครับเด่นมากเล็กๆน้อยๆรวมกันเผลอๆอาจจะได้เยอะกว่ารายได้หลักเสียอีกนะครับ หากมีเวลาหรือว่าพอมีเวลามีโอกาสทำอยู่บ้างก็อย่าทิ้งโอกาสนะครับพวกรายได้เสริมเด่นมากๆก็ขอให้โชคดีแล้วก็ร่ำๆรวยๆกันนะครับกับชาวมิถุนนะครับความมืดมนเคลื่อนย้ายออกจากตัวเองแล้วนับจากนี้ไปสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณเล็งนะครับมันจะเป็นไปตามนั้นนะครับมันจะไม่ผิดพลาดเหมือนที่ผ่านๆมาอีกแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับ